สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดครับพี่น้องครับ เราจะมาตามเล่าขับโค้งวันที่ 28 เมษายน 2568 นะครับพี่น้องครับซองละล้านซองละล้านนะครับพี่น้องครับเปิดไปแล้วเมื่อวันที่
ค่ะ ยี่
25
อืม
1441ก็ถือว่าเขานะครับพี่น้องครับแล้วเราจะมาตามต่อ
ค่ะ
วันที่ 28 เมษายน 2568 ครับแนวทาง ขึ้นบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับ ไปเบิ่งสอบถามกับแสงทองผู้รวยก่อนนะครับพี่น้องครับค่อยไปหาช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแสงทองผู้รวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะ วันนี้เฮากะสิมาตามซองละล้านของช่างจรวดนะคะพี่น้องคะหลังจากรอบแรกเนาะเข้าไปแล้วเต็มๆนะคะคือรอบเมื่อวานเนาะค่ะรอบวันศุกร์นะคะเข้า1441ตรงๆนะคะพี่น้องคะอันนี้เฮากะสิไปตามรอบที่สองนะคะคือ
ครับ
รอบวันที่28เมษายนค่ะ2568นะคะพี่น้องคะ ว่าช่างจรวดเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะซองละล้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นได้มากก็คือ728นะคะ3ตัวเนาะกับ914นะคะแล้วก็37 21แล้วก็29แล้วก็56นะคะพี่น้องคะ ค่ะนี่คือตัวเลขของช่างจรวดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องซองละล้านเนาะค่ะพี่น้องแคปเด้อค่ะเด้ออันนี้ได้ทั้งหมด6รอบนะคะพี่น้องรวมไทยด้วย1รอบ ค่ะ
ครับ
แคปค่ะแคป
ทำหมดหกรอบเนาะ
ค่ะทั้งหมด6รอบนะคะ
เดี๋ยวเราไปตาม
พี่
ช่างจรวดเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังช่างจรวดบอกตัวเลขอีกทีนึงนะคะพี่น้องคะตามไปเลยค่ะ
ไปครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับช่างจรวดครับ
นี่ครับ
ครับวันนี้เรามาตาม งวดวันที่27เนาะ
ครับ
28
28
25หรือ28เนาะ
28ครับ
วันจันทร์ที่28เนาะ
ครับวันจันทร์ที่
ครับ
ครับผม
28
เลขซองละล้านอ่ะที่เอามามัน7ซอง
ครับ
ครับ
แต่ละซองที่เอามามันจะเข้า4 5 6 4 5 6ก็คือไม่ต่ำกว่า4รอบ
ครับ ครับ
รอบที่แล้วซองที่7เข้า4รอบหลุด2รอบ
ครับ
ต้องขออภัย FC ด้วยเนาะขอโทษ
ครับผม
FC คือเลขมีเข้ามีหลุดแหละ
ครับ
แต่ว่าถ้า4-2ก็ถือว่าเราชนะ 4-2ก็ถือว่าได้เปรียบ ได้ชนะครับ เพราะฉะนั้น FC มาติดตาม ตอนแรกผมว่าจะลงไปเอาวันเสาร์แหละนี่ด้วยทนคำเรียกร้องกดหนึ่งไม่ไหว
ใช่ท่านใช่
ครับ
ไปตามให้น้อยตามให้หน่อยซีว่า ครับ
ตอนแรกว่าจะเอา ปล่อยจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ทีนี้ FC เรียกร้องว่าอยาก พิมพ์หนึ่งมาเยอะ แต่ถ้าพิมพ์สองได้ออกวันจันทร์แน่ๆ
อืม
แต่ถ้าพิมพ์หนึ่งก็ออกวันศุกร์
แต่ส่วนมากมีแต่หนึ่งท่าน
มันมีที่หนึ่งเลยออกวันศุกร์
ครับ
ครับเลขได้เอามาแล้วก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านและขอบคุณช่องที่ได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะ
ครับผม
ครับทุกช่องคนละ100 200คนละ20 บาท10 บาท5 บาท ครับไปถวายพระอาจารย์แล้วก็ได้เอาซองเลขมาครับ
ครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยให้ท่านช่างจรวดอธิบายให้ เป็นยังไงมายังไงช่องเราร้านเพราะว่าบางคนก็
เพิ่งเข้ามาเนาะ
เพิ่งเข้ามา
คุณก็มา
เพิ่ง
ก็ยัง
คน
ติดตามใหม่อย่างนี้ครับ
ไม่ทราบว่าวิธีการซื้อเราจะซื้อแบบไหนหรือยังไงประมาณนี้นะครับ
ถ้าซื้อซองละล้านกีบอะ ซื้อเล่นลาวได้6 รอบ แต่นั้นก็ฝากไทยรอบหนึ่งอยู่ในนั้น
อ๋อ
แต่สมมติจะเน้นลาวแต่ไทยก็จะอยู่ใน1
อืม
รอบ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเขาจะตัดตัวหน้าให้ ถ้า3คือจะมี3 ตัวอยู่2 ชุดกับ 2 ตัวอยู่4
ครับ
ชุด อันนั้นไม่ต้องตัดกลับอย่างเดียวถ้าชอบแต่ถ้า3 ตัวก็ ตัดหน้า จะเน้นตัดหน้าแต่ตัดหน้าทีไรชอบออกตัดหน้าทุกที
อืม
ปกติตัดหลังคนก็จะตัดเองแล้วนะข้างหลังจะตัดเอง
ใช่
ครับ ก็จะเป็น
ก็ขีดไว้ตัวไหนก็
ครับ
ออกตัวนั้นเนาะท่านเนาะ
ขีดตัวไหนก็จะออกตัวนั้น
ครับผม
รอบที่แล้ว2499ถ้าตัด9ตัวหนึ่งนี่3ตัวตรง
สามตัวตรงเลยเสียดายมากเลยท่าน
ครับ FC นี่ ทำให้ติดใจนะว่างี้
<laughs> ติดใจ
ติดใจตัวนี้แหละ
ต้องตาม
ติดใจตัวนี้แหละครับว่าเป็นเลขที่ติดใจมากๆแล้วก็เลขท้ายที่9559ก็ติดใจ
ครับ
แต่เลข2ตัวชอบออกมาตรงไม่ต้องกลับ
อืมตรงเลยเนาะไม่ต้องกลับเลยเนาะท่านเนาะ
เลข2 ตัวชอบ ถ้าเลขตรงๆ16นี่ถือว่าไม่ได้กลับคนถูกเยอะถูกค่อนประเทศ
ครับ
16นี่ผมรับจากสายตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 3
โอ้โห
ไม่หวาดไม่ไหว ครับแต่ว่าถ้าจริงๆผมอยากให้ FC ไปดูในช่องวิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่าย ที่มาถ่ายทำดีกว่าถ้าอธิบายแต่ละคนพันคนเนี่ยผมอธิบายไม่ไหวแน่ๆถ้าใครดูก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กัน
ใช่ท่านใช่ถูกต้อง ครับ
กดติดตามเพิ่มก็
เพื่ออาจจะเป็นสะพานบุญให้ไปกับคนอื่นที่ยังไม่เห็นเนาะ
เมื่อยังไม่เคยเห็น
ครับ
ครับตอนนี้โทรมาจากภาคใต้ก็โทรมา
โอ้โห
ภาคใต้ติดจะลงยะลาโทรมาหมดจากเชียงใหม่เชียงรายโทรมาหมดช่องวิถีชาวบ้านกับวิถีเรียบง่ายหรือว่าฮอตมากช่วงนี้
อืม ครับ
ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามและขอบคุณ FC ที่ได้ร่วมบุญด้วยกัน
ครับผม
ครับอาจารย์ถ้าไม่ได้รองคือ2 ล้านกีบประมาณ 2,000 การเดินทางก็ไปอยู่ประมาณ 2,000 ขอบคุณร้าน แถวอุบลที่ให้รับประทานอาหารฟรี FC
โอ้เป็น FC ประจำใช่ไหม
FC ประจำถ้าผ่านไปสิรินธร
ครับ
ช่องแม็กเมื่อไหร่ก็รับประทานอาหารฟรีหนึ่งมื้อ ขอบคุณครับ FC ช่อง วิถีเรียบง่าย แล้วก็ร้านหนึ่งก็เป็นวิถีชาวบ้านสองร้านเนี่ยเขาจะรู้ ถ้าลงไปปุ๊บเนี่ยคือกระทั่งมาในไลน์ส่วนตัวเนาะแวะรับประทานได้
อืม
ครับเป็นน้ำใจซึ่งกันและกัน ครับขอบคุณร้านที่อยู่สิรินธร และร้านแยกหัวช้างด้วย ครับ
บาง FC บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ฟันธงให้เลย
ฟันธง
ฟันธงไม่ได้นะท่านเนาะ
อาจารย์ให้ฟันธงกับเป็นเลขปริศนา คือถ้าบอกตรงก็ คือให้เราเรียกอะไรนะ ไทยอะไรนะแล้วแต่บุญเนาะ พลิกแปลงเองดูบ้างคือย่อจาก100ตัวมาเหลือ4ตัวจาก 1,000 ตัวมาเหลือ1ชุดไอ้2ชุดก็ถือว่า ย่อให้มา ครับแล้วก็ขอโทษ FC ด้วยที่ไม่ได้รับสาย
ส่วนมากเลยบาง FC โทรไปบอกว่าไม่ค่อยได้รับสายเลย
ไม่ค่อยได้รับสายเพราะสายพันกันพอรับไปคนหนึ่งก็ต้องคุยประมาณ30 นาทีได้ 3คน
อยากให้ดูในคลิปให้จบเนาะจะได้ไม่ต้อง
ดูในคลิปให้จบดีกว่าครับดูติดตามถ้ากดติดตามจะไม่พลาดเลขแน่นอนติดตามช่องวิถีเรียบง่ายแล้ว วิถีชาวบ้านเนี่ยสองช่องเนี้ยครับและทางเพจก็ร้อยทรัพย์นำโชคกับคนมีฝัน จะไม่ดีมีวิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย ร้อยทรัพย์นำโชคและคนมีฝันสี่ช่องหลักที่ ซองละล้าน กดติดตาม ถ้าเป็น YouTube ก็ วิถีเรียบง่ายเนี่ยถือว่าตอนนี้โอ้ คนดูคนติดตามน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณอีกเท่าตัวผมความรู้สึกนะ
ใช่ท่านใช่
เนาะคนติดตามมาเยอะ
ขึ้นครับ
ขึ้น
ถามเยอะเลยครับ
ถามเยอะจนต้องมาตามให้ FC อ่ะ ครับแล้วก็ใครที่ add ไลน์มาก็ตอนเย็นผมจะ add จะตอบกลับ ครับ ถ้าทำไลน์กลุ่มรวมไม่สะดวกบางคนเขาก็อยากสะดวกส่วนตัวมากกว่าที่จะ
เด็กติ้งตั้งติ้งตั้งนะท่านเนาะ
มันก็
คือไลน์เหมือนจะที่บางคนบอกว่าพอใส่ไลน์กลุ่มปุ๊บ ติ้งติ้งติ้งตั้งติ้งตั้งตั้งทั้งวันเขาก็ไม่สะดวกเขาก็ไลน์ส่วนตัวดีกว่า
ครับ
ว่าไง ก็เลยทางไลน์ส่วนตัวอะไรดีแล้วถ้าสะดวกผมก็จะ ให้ทุกคนว่าขอเลขผมก็จะตอบกลับ ให้ ต้องขอโทษบางท่านที่ไม่ได้รับสายขอโทษจริงๆ FC ครับถ้ายังไงก็ add ไลน์จะดีกว่า
ใช่ใช่ส่วนมาก
ครับ
FC คอมเมนต์มาบอกว่าโทรไปแล้วไม่รับสายเลย
รับไม่ทันครับ
เบอร์ให้ถูกไหมเลย
เบอร์ถูกแต่ว่าวันหนึ่ง1,000 สาย
โอ้มันไม่ไหวนะท่านเนาะ
1,000 กว่าสาย 2,000 สาย อันนี้เรื่องจริง
มันก็ไม่ไหวครับ
รับไม่ไหวคนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งผมคุยได้5 คน ที่เจอผู้สูงวัยก็กว่าอธิบายได้ก็
<laughs> ส่วนมาก
นาน
จะอธิบายยากเหมือนกันเพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงดี
อธิบายว่าซื้อยังไง
ครับ
ให้อยากให้ดูคลิปให้จบนะครับเนาะ
บาง ดูคลิปไม่จบบางคนก็ว่า ออกหน่อยได้ไหม เขาก็เอาไปซื้อหน่อยแล้วถูก วันเดียวกันที่ตรงกับเราจะมีหน่อย
อืม
เขาก็ถูก ผมก็งงนะแต่ก็ถูกจริงของเขาแหละผมก็เลยย้อนไปดูถูกจริง อันนี้ ก็เป็นความสามารถของท่านเอง
ใช่ครับความสว่าง
ออกหน่อยด้วยแต่ว่าเขาว่าผมไม่รู้ผมไม่ได้แต่ลาวไทยผมน่าจะเน้นไทยลาวมากกว่า
เออเสียดายสามตัวนะต้นช่างเนาะ
499อ่ะ
เลข 2499เนี่ยเป็นเลขที่
สองสี่ก็
ใช่
FC ก็หาย FC อยากมากแบบ
ใช่เขาตั้งตารอมา
บางคนก็ถูกได้เลยสี่ตัวเนาะ
บางคนเขาซื้อถูกโอ้
ครับ
แต่มี FC บางคนบอกว่าโต๊ดสี่ตัวก็มี
ใช่
ถูกโต๊ด
ถูกตัวติดตัว
เออใช่
ใช่
ครับ
จะไปซื้อยังไง
โอ้ ไม่รู้ก็ซื้อยังไงเป็นความสามารถพิเศษของเขาอ่ะ ผมเป็นแค่แนวทางผิดถูกผมไม่รู้แต่ว่าเป็นแค่แนวทางเนาะ ครับเลขมีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
ครับทำไมถึงบอกว่าสองละล้าน
ซองละล้านเนี่ยบางคนดู ไม่จบบอกว่าซองละล้านบาทถ้าคนเงินล้านคุณจะไปซื้อซองทำไม
<laughs> ใช่นั่นแหละ ให้ช่างอธิบายให้
ใช่
FC ฟังอีกหน่อยครับ
ถ้าคนที่ดูซองละล้านตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นซองละล้านกีบประมาณไม่เกิน 2,000 บาทไทย
อืม
เป็นเงินที่ ซองที่มาครั้งแรกเป็นซองร่วมบุญด้วยซ้ำไป ผมร่วมบุญ1,000แล้วก็อีกช่องก็ละ100
อืม
200ได้ถวายท่านไป
ครับ
ท่านบอกซองนี้ชื่อซองละล้านกีบ ให้เท่าไหร่ท่านก็ไม่ว่าจะถวายเท่าไหร่ท่านก็ไม่ว่า
โอ้ โอ้
ครับอยู่ที่บุญของแต่ละท่านแต่ว่าบุญต่อบุญผมเชื่อคนที่ถวายมา เขาก็มีบุญถูก บางคนว่ายังไม่ได้ซื้อถูกซื้อตามแต่ว่าต่อบุญก่อน
ต่อบุญก่อนนะท่านเนาะ
ขอต่อบุญก่อนที่ได้ซื้อถูกบางคนว่างี้มันก็จริงถ้าใครต่อบุญแล้วถูกจริง ซื้อไม่ถูกแต่ก็ถูก บางคนไป แอบใช้ความสามารถไปซื้อนอยในวันเดียวกับ <laughs> เอาไปซื้อนอยในวันเดียวกับลาวอ่ะพัฒนาเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วออก2รอบอ่ะวันนั้นที่24 25
ครับ
ออกบนล่าง
โอ้สองรอบเลยใช่ไหมท่าน
แล้วก็395ไปออกนอยด้วย
โอ้โห
บอกว่า คือถ้ารอไทยไม่ไหวมันนาน
ใช่ครับ
เขาพ่วงลาวนอยลาวนอยในวันเดียวกันลาวนอยลาวนอย
อืมสลับกันสลับกันไปมา
ก็ซื้อได้ผมเลยลองถาม FC ที่ทักไลน์ส่วนตัวว่าถูกจริงไหมจริง
อืม
เพราะว่าผมก็เน้นลาวกับไทยนะแต่ว่าไทยเขาก็เล่นเหมือนกันแต่มันระยะเวลามันนานไง
นานเกิน
เพราะว่าเขา
โอ้โอกาสแก้ตัวเนาะช้า
การแก้ตัวมันช้าเขาเล่น ลาวนอยลาวนอยวันในวันเดียวกันนะ
อืม
ลาวจันทร์พุธศุกร์นอยจันทร์พุธศุกร์เขาเล่นตัวเดียวกันนะ
อืม
แล้วเขาไม่ถูกอ่ะ
อืม
ถูกโต๊ดไอ้ถูกเต็ง395นะ
ครับ
โอ้โห
นั่นเขาถูกอ่ะโอ้ยอมทั้งเต็งทั้งโต๊ด395ลาว
ครับ
เลขนอยแต่เจลาคมจะเน้นเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
ลาว นี่เป็นซองล้านกีบซองมาจากฝั่งลาวเนาะ
ครับ
ตอนนี้มาจากปากช่อง
อืม
ภาษาลาวว่าปากซอง
อืม
ปากซองอืม
ปากซองข้ามสะพานไป ที่ฝั่งลาวสะพานปากเซ
อืม
แล้วเข้าไปปากซอง
อืม
มี FC ทางลาวโทรมาหลายคนอยู่
โอ
ครับ
้
ว่าอยากเห็นตัวแต่ว่าผมด้วยความที่ไปผมต้องไปเช้าและรีบกลับ
ครับ
อีก 81 22รถไป
ครับ
ครับที่ไปรับซองมา
ครับ
ครับ
อืม
ก็วันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ FC ทุกท่านมา ไม่พลาดเลขวันที่ 25ก็
ครับ
แอดได้มาตามให้แล้ว เดี๋ยวจะเฉลยเลขให้ดู
ถือว่าซองที่7นี่เข้าไปทั้งหมดสี่งวด
4 รอบ
สี่รอบ
สี่งวดงวดนี้สี่รอบนี้แสดงว่าผ่านเนาะช่างเนาะ
4รอบคือผ่านเลย4รอบนี่คือผมมีกำลังใจไปเอาเลยแต่ถ้า 3รอบต้องรอเสียง
อืม
FC ให้ไปเอา
ครับ
ถ้าเข้า3รอบผมจะรอเสียง FC ก่อนจะให้ไปเอาไหม
อืม
ทุกครั้งที่เอาไปเอาผมจะถาม FC ก่อน
ครับ
ครับ ก็เลยอันนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ครับ นะครับพี่น้องนาทีระทึกใจครับพี่น้องครับเตรียมแคปเตรียมแคปไปเลยครับ ซองละล้านซองที่8ครับพี่น้องครับซอง ล้านกีบเด้อพี่น้องผ่านตลอดรวยๆเฮงๆบุญกุศลนะครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เปิดแล้วเปิดแล้วตอนนี้ add ไลน์ก่อนเนาะ
add ไลน์ เดี๋ยวมาลุ้นกัน add ไลน์ก่อน
add ไลน์เบอร์ช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ 0981215055ครับพี่น้องครับ
50
แต่ว่าถ้าพี่น้อง add ไปหรือโทรไปช่างไม่รับก็อาจจะ
ติดผ่านสาย
ติดภารกิจ
ติดสายติดภารกิจเนาะ
เนาะ
เอามาลุ้นกัน 1 2
เอาเราลุ้น เปิดแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห อืมเต็มเต็มครับพี่น้องครับ
เต็มเต็มครับพี่น้องเต็มเต็ม ช่างถอยออกไปนิดนึง โอเคครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับพี่น้องครับ2 ล้านเดี๋ยวให้ช่างจรวดอธิบายให้กับ FC ได้ทราบอีกครั้งหนึ่งเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ครับ เริ่มตั้งแต่ 25
ครับ
เดือน4ถึงวันที่7เดือน5ครับ เหมือนจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์อะแต่ศุกร์เริ่มก่อนรอบนี้ วันศุกร์เป็นวันที่เรามีความสุขเลยนะ
เพราะว่าแต่ละงวดเราไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าจะเป็นตัวไหนแต่
ใช่ฟันธงไม่ได้
แต่ทั้งหมดอยู่ตัวเลขอยู่ในแผ่นกระดาษแผ่นนี้เนาะ
อยู่ในแต่นี้ครับเนี่ย728 37 21 914 29 56
ครับ
อืม
ถ้าผมไปทันนะเดี๋ยวก่อน 21
โอ้เต็มลำเลยเนาะท่านเนาะ เข้าไปก่อนงวด
ไปก่อนก่อนวันหนึ่ง
ไปก่อน แต่ไม่แน่เนาะท่านมันอาจจะ
ไม่แน่แต่มันมาได้นี่ครับ FC ก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้น
เป็นแนวทางครับ
ไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหนแต่ว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เป็นเลขที่ FC กระหายอยากเห็น
ครับผม
อยากดูอยากลุ้น
ไม่อยากดู
2499นี่ทำให้คนอยากมากอยากให้เอามามาก
ใช่ใช่2 2 4ก็
2499นี่
น่าจะทิ้งเก้าไปตัวหนึ่งเนาะท่านเนาะเข้าสามตัวตรงนี้เพราะว่าระเบิดเลยแน่นอน
จะทิ้ง 9ตัวหนึ่งเนี่ยโอ้ ครับนี่ครับ
ระเบิดเถิดเทิงเลย
เติงนี่ครับ ดูแค่ไว้เนาะ
ครับ
ประมาณเนี้ย
ครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ร่วมบุญ
ครับนี่แหละเป็นซองที่8นะครับพี่น้องครับหลังจาก ช่างจรวดไปตามมาให้เราได้ทั้งหมด7งวดเนาะ
ครับ
โอ้7ซองแล้วตอนนี้เป็นซองที่ 8นะครับพี่น้องครับพี่น้อง
7 ซองนี้ซองที่8
FC รอคอยนะครับพี่น้อง
ครับ
เตรียมแคปไว้เลยครับ
แค่ไว้ครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็ได้มาติดตามวันนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับก็อย่าลืมอย่าพลาดก็ซื้อไว้ ติดไว้ ถ่ายคลิปก็ให้ FC ทุกท่านที่ร่วมบุญแล้วก็ ท่านที่เพิ่งติดตามมาใหม่ก็ เอาไป เสี่ยงโชคดู
ครับ
แล้วก็ให้มีโชคมีลาภแล้วก็สิ่งสำคัญสุขภาพก็แข็งแรงด้วย แล้วก็ขอบคุณช่อง วิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านที่ติดตามให้ FC
ครับผม
ครับ ช่างจรวดพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่าอะไรก็ คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ครับผม
ครับเป็นลูกเป็นหลานของท่าน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าหัวจะออกตัวไหนเนาะช่างเนาะ
เอาตัวไหนครับก็ให้เอ็นดู
เราก็เป็นแค่แนวทาง
ช่างจรวดด้วย ครับ แนวทางครับผม
ในการแนวทางเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านรัฐบาลไทย
นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผมเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอันดับให้ช่างจรวดให้พร
ครับท่านนี้ ครับผม
FC นะครับ
ให้ FC ทุกท่าน เอาไปใน6รอบนี้ ขอให้ FC มีโชคมีลาภในตลอดใน6รอบแล้วก็รัฐบาลไทยด้วย
ครับ
ครับ
ครับ คิดว่าช่างจรวดเป็นลูกหลานของท่านเนาะ
ครับ
ครับผม
ไว้เป็นแนวทาง ครับก็ให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยท่านครับผมสองช่องกดติดตามและกดแชร์
ครับ
ครับ
วิถีเรียบง่ายและวิถีชาวบ้าน
ครับ
ที่สำคัญต้องติดตาม
ครับ
แชร์ด้วยจะได้ บุญไปเรื่อยท่านแชร์ก็เท่ากับท่านได้บุญครับครับผมครับขอบคุณ
ครับผม ครับผม ครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเลี้ยงง่ายก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มาเปิดซองที่8ให้กับ FC เนาะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค 7-6 รอบเนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่25เมษายน2568นะครับพี่น้องครับ
17
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ FC เนาะที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับ ช่องที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีที่เรียบง่าย ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆเฮงๆปังๆสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะหลังจากพี่น้องฟังช่างจรวดบอกตัวเลขแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง FC ถึงใจกันบ่เนาะค่ะเลขที่ช่างจรวดเพิ่นบอกนะคะพี่น้องคะเลข ลาวทั้งหมดจะมี6รอบนะคะอีก1รอบก็คือเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องคะ
ครับ
ค่ะพี่น้องหมุนเอาในนั้นเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลยค่ะถือว่าถ้าเข้านี่ก็ถือว่าถ้าถึงจะหลุดแค่2งวดก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ ค่ะก็ถือว่าเข้าอยู่นะพี่น้องคะ
ครับผม
ค่ะ
มีวันไหนบ้าง คนใน FC ฟังนิดหนึ่ง
มีวันไหนก็มี ตัวไหนใช่ไหม
ไม่มีวันที่ไหน28แล้วก็ไปวันไหนอีกต่อ
ตั้งแต่วันที่25ถึง20ถึงวันที่7เดือน5เลยค่ะ
ครับวันไหนบ้างวันที่เท่าไหร่บ้าง
ค่ะ วันที่เท่าไหร่ก็เราก็จำไม่ได้แล้วต้องไปดูเอาว่ามันเป็นวันไหน
ครับผม
ค่ะ
อวยพรให้ FC หน่อยครับ
ค่ะไทยดีกาแจงท่องผ้ารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC เนาะค่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะถูกหวยลาวพัฒนาทั้ง6รอบเลยนะคะรวมทั้งไทยด้วยนะคะพี่น้องคะขอให้ได้มีเงินมีทองนะคะจับเงินหมื่นเงินแสนนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางไปไสมาไสก็ให้มีแต่คนรักคนหอมคนเอ็นดูนะคะพี่น้องคะขอให้เฮงๆปังๆค่ะ
ครับ เราเพราะ
แล้วก็
ติดตามเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะFC นะคะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel ด้วยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณช่างจรวดด้วย
แม่นค่ะขอบคุณช่างจรวดนะคะที่เฮ็ดแนวทางดีๆนะคะต้องละหลานมาให้กับพี่น้อง FC นะคะพี่น้อง ค่ะ
ครับผม
พี่น้องมักพี่น้องก็ตามเนาะพี่น้องบ่มักพี่น้องก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ
ครับ
เฮาบ่ได้สนับสนุนเนาะค่ะให้พี่น้องเล่นการพนันเนาะค่ะโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ตามเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
แม่นค่ะ
ครับขอให้ทุกท่านทุกคน FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามถูก 3ตัวตรงๆเฮงๆปังๆรวยๆสาธุสาธุสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ สาธุค่ะสวัสดีค่ะ